สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่างชานนท์มาช่วยผมทำเล้าไก่ครับ เล้าไก่หรูมากๆเลย แต่วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เป็นของเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ยกเว้นโครงเหล็กกับเสาสองต้นนะครับ ที่ซื้อใหม่ที่เหลือเป็นของเก่า ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยเป็นไม้สะเดา เป็นสะเดาที่นากอตลีดครับ จ้างเขาเลื่อย ไม้ของเราเองนะครับ ที่โฉนด สังกะสีเนี่ย ของพี่ชายแฟนผมครับ ให้มาฟรี ก็ เป็นเล้าไก่แบบพอเพียง เล้าไก่เก่าที่ทำด้วยไม้ไผ่ ใช้มา สามสี่ ปีผุครับ ใช้มา สามสี่ ปีมันผุ วันนี้ก็เลยจะต้องทำเล้าไก่ใหม่ครับ มีความจำเป็นครับ ช่วงแบบนี้อยู่กับบ้าน ถ้ามีไข่กินเนี่ย รอดแล้วครับ ชีวิตนี้ครับ ก็ จะเน้นใช้สังกะสีเก่านะครับ ต้องเป็นสังกะสีแบบนี้นะ เป็นสนิม แบบนี้ด้านนี้ไม่ใช้ครับ มันไม่อินดี้ครับ ช่างชานนท์บอกว่า มันต้องของใหม่พี่อู๊ด <laughs> ของเก่ามันไม่ได้ไม่ได้ สไตล์ผมชอบแบบนี้ ก็ โครงอ่ะเสร็จแล้ว เหลือแต่ อ่าปูสังกะสีนะ ป้องกันฝนป้องกันหมา หมาที่บ้านมันมันซนมันดื้อมากๆ จะต้องเอาสังกะสีมาตีเพื่อกันนะครับ แล้วก็ โครงจะต้องโปร่งครับ ให้ลมระบายอากาศได้ดี ลมวิ่งผ่านได้ครับ จะใช้ไม้สะเดานะครับ ที่บ้านมีไม้สะเดาเยอะ จะเอาไม้สะเดาตีระแนง อีกด้านหนึ่งนะครับ เล้าไก่จะทำไม่ใหญ่มากนะครับ เล้าไก่เนี่ยจะทำเล็กนิดเดียวไม่ใหญ่ครับ พื้นที่ที่เหลือเนี่ย ผมก็จะเอาไว้เก็บพวกน้ำหมัก จุลินทรีย์ หรืออาจจะเอาถาดเพาะชำกล้ามาไว้บริเวณนี้เนาะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันครับ ทำไปเรื่อยๆ พอใกล้ ใกล้ที่มันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะพาผู้ชมมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
เจาะเจาะเจาะ เอาอะไรเป็นงางขึ้นสูงลิบ
ทำไมสูงกว่ากันล่ะ ระดับ
เอาเอาปากลงก่อนปากลงก่อนตรงนี้ก่อน
เออนั่นแหละครับ
โน่ ปลายลงก่อนปลายมันนะ
วันนี้น่าจะได้แค่เพียงเค้าโครงสำหรับการติดแผ่นสังกะสีนะครับ เพราะว่า ฝนน่าจะตก เร็วๆนี้แหละครับ <laughs> รอฝนอยู่ด้วยครับ แล้วก็ ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงเย็นแล้วครับ ช่างก็จะต้องเลิกงานแล้ว ไอ้หมีหมี หมี หมี เฮ้ย แตงโมช่างครับ โอ้ เออ มันจะกินแตงโมช่างอะครับนี่ไอ้ตัวนี้
แตงโมจะกินไก่มันจะเหลือ
เอ้ย นี่แหละ
ไก่จะเหลือ
ทำเล้าไก่ ต้องป้องกันตัวนี้อย่างเดียวเลยนี่
แตงโมสิ
เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตอนติดติดสังกะสีกันเนาะ พรุ่งนี้หยุดไหมชานนท์
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดเนาะครับวันอาทิตย์ก็ไม่หยุดครับเดี๋ยวเรามาทำต่อกันพรุ่งนี้ครับ อ่าแตงโมเก็บให้ดี ไอหมีกินแน่นอน เปิดเบียร์ให้มันกินเลยดีกว่า เอาด้านที่เป็นสนิมเข้ามาข้างในเนาะด้านสวยๆด้านเออ ด้านที่ไม่เป็นสนิมอยู่ด้านนอก <laughs> เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยฉีดน้ำล้างอีกทีหนึ่งครับ ยาวไปไหมตัดออกอีกหน่อยเนาะ
ครับมันมันชน
เออมันชนด้านบน
ตัดออกด้วย
อีกประมาณเท่าไหร่หนึ่งนิ้ว
ประมาณนิ้วหนึ่งกัน
ครับตัดออกอีกหนึ่งนิ้ว เอาช่างน้อยทิกให้ดูอีกด้านหนึ่งหน่อยครับนี่ด้านนี้
ตามสนิม
<laughs> ด้านนี้อยู่ด้านนอกเนาะไอ้ด้านขาวๆเนี่ยด้านดีด้านที่เป็นสนิม อยู่ด้านในครับเราจะโชว์ด้านที่เป็นสนิมนะครับให้เห็นด้านในแปลกเนาะคนเราเดี๋ยวนี้แปลกครับ สมัยก่อนเนี่ยสังกะสีเป็นสนิมแบบนี้ไม่ใช้กันเลยใช่ไหม ไม่เอาครับเดี๋ยวนี้โอ้โหมีราคาครับ สังกะสีใหม่ๆต้องเอาไปทำให้เป็นสนิมก่อนถึงจะขายได้ราคาแพงครับ แปลกแปลกมนุษย์ครับ
ทีนี้ ว่ามันขึ้นไปนู่นไง มันไม่ใช่แค่รัดคอนะมันเลยเลย อ๋อเลย เลยบรรทัดนี้เองไปชนกระเบื้อง
ปาดลึกไปอีกครับ
เองไปชนกระเบื้อง
งานละเอียดครับ
เท่ากันนะเนาะ
ด้านหลังเสร็จแล้วครับเหลือแต่ด้านข้างครับคราวนี้ครับ ด้านข้างก็จะจะวางเค้าโครงสูงจากพื้นประมาณหกสิบเซนติเมตรครับ ส่วนด้านบน จะใช้ไม้สะเดาตีเป็นระแนงเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ สังกะสีเป็นสนิมแบบนี้ช่างบอกว่า มันหนาเนาะเป็นสังกะสีรุ่นเก่า สาเหตุที่เขานิยมสังกะสีรุ่นเก่านี่เพราะว่า มันหนากว่าสังกะสียุคปัจจุบัน มันทนกว่า เล้าไก่เสร็จแล้ว ไก่มาแล้วครับหกตัว ไก่สวยๆเลยครับ อ่า ข้างในข้างในบ้านใหม่ครับ ไอหมีออกไปหมี กลัวอยู่ตัวเดียวครับตัวนี้แหละ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ล็อกประตูไว้ก่อนครับไม่งั้น ไอหมี เข้ามากวนแน่นอนครับ ถ่ายจากข้างนอกนะครับ เพราะว่าเปิดประตูไม่ได้ เดี๋ยวไอ้หมีมันเข้ามา น่าจะมีปัญหากับหมาตัวนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าซนแล้วก็ดื้อมากๆครับ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ดูไอ้หมี <laughs> หกตัวนะครับ สวยๆเลยครับ ไก่เลี้ยงอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะไข่แล้วครับ นี่ครับดูครับ หน้าสีชมพูหงอนสีชมพูแบบนี้แหละครับ ไก่พร้อมไข่ครับ พื้นปูด้วยแกบครับ มันจะได้ซึมซับเวลาไก่เขาขี้เขาเยี่ยวลงมาครับ มันจะกลายเป็นปุ๋ยเลย เราก็จะได้ปุ๋ยไปด้วยครับ นี่ อากาศร้อนครับ เดี๋ยวจะต้องหาน้ำให้เขากินเหรอครับ เออโอเคครับ หกตัวพอดีครับ วันนี้ก็พาผู้ชมมาดูเล้าไก่เนาะ วัสดุอุปกรณ์ที่ซื้อใหม่ก็จะมีแค่เหล็กนะครับ กับเสาสองต้น ส่วนกระเบื้อง ก็เป็นกระเบื้องเก่า ไม้ก็จะเป็นไม้สะเดา ไม้สะเดาจากนากอตลีดนะครับ ไม้ของตัวเองครับ สังกะสีเป็นสังกะสีเก่านะครับ หรือจากบ้านเก่า ก็จะมีแค่นี้ ค่าแรงก็สองวันครึ่งนะครับ สองวันครึ่งไม่นาน สร้างเสร็จ ไก่หกตัวกำลังพอเหมาะครับ เลี้ยงเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เราแคบครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ นี่ครับ มีที่สำหรับเอาไว้ให้ไก่นอนนะครับ ด้านบนเนี่ยครับ แล้วข้างล่างก็ปูด้วยแกบครับ ที่ใส่อาหารที่ใส่น้ำเดี๋ยวผมก็จะดัดแปลงจากขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาใส่อีกครั้งหนึ่ง ไก่หกตัว ดูแล้วครับดูหน้าตาเขาแล้วเนี่ย สมบูรณ์อีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์น่าจะออกไข่ครับ เป็นไก่พันไข่ที่พร้อมจะไข่นะครับ ในวันนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เปิดประตูไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นไอ้หมีมันเข้ามาแน่นอน